Miss Tiffany twenty twenty The Next Level ได้แก่ ผู้เข้าประกวดหมายเลข
พี่เกดอยากให้น้องทุกคน ปล่อยความรู้สึกที่ฉันต้องสวยตลอดเวลา ฉันต้อง perfect แล้วอยากจะให้นึกถึงความรู้สึก กว่าที่น้องทุกคนจะมาถึงจุดนี้ได้ หนูต้องผ่านอะไรมาบ้าง นึกถึงภาพนั้นว่าวันที่คุณขึ้นบนเวทีนั้นแล้วว่า stage, lights, people, judges, and everything that you fought for is right there. สู้ไหม สู้ไหม สู้ไหม
และ Miss Tiffany twenty twenty The Next Level ได้แก่ ผู้เข้าประกวดหมายเลข
หมายเลขสิบค่ะ
กว่าพวกเราทั้ง สามสิบ คนจะมาอยู่ตรงนี้ได้ พวกเราเหนื่อย แต่พวกเราก็ไม่ท้อแล้วก็ต่อสู้มุ่งมั่นตั้งใจ ร็อกอยากให้ทุกคนทำตามความฝันทำตามเป้าหมายต่อไป เราเชื่อว่าทุกคนก็จะประสบความสำเร็จค่ะ